สวัสดีครับ อันนี้ต้นลำไยคริสตัลนะครับ เพิ่งปลูกนะครับ ประมาณสามต้นนะครับ ก็ให้ระบบน้ำแล้วนะครับ นะอันนี้ต้นที่สองนะครับ ต้นนี้สวยงามนะครับ ส่วนนั้นต้นพี่ นะครับ มีหญ้าขึ้น ต้องถอน นะครับ ลำไยคริสตัลก็ คิดว่าขึ้นง่ายนะครับไม่ได้ยาก นะครับต้นนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งปี อันนี้แตกยอดแล้วนะครับ น่าจะได้ สองแขนงสามแขนงนะครับ นะ อันนี้ตัดได้เลย อันนี้ผมตัด ตัดมันก็แตกแขนงกลายเป็นสามแฉก นะครับ ทำให้มันต้นเตี้ย นะครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็สวยงาม นะครับ อันนี้ ก็มีหลายกิ่งนะครับกิ่งแขนงนะครับ นี่หนึ่งตัวใหญ่ แล้วก็ สองกิ่งสามกิ่ง สี่กิ่งห้ากิ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมกะว่าจะตอนกิ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลำไยคริสตัลออกลูกเร็วขึ้นนะครับ ใบสวยงาม นะให้ปุ๋ย นี่ โคนของมันก็พยายามทำให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทำให้ ลำไยคริสตัลนะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนตรงนี้มันจะออกนะ แต่มันก็ตาย แล้วมันก็ออกแต่แขนงตัวอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ นะ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วตัวนี้ มันก็ยังไม่ตายนะรอบนี้มันตายเพราะว่ามันแย่งอาหาร นะครับก็ไม่เป็นไร นะอันนี้ลองลุ้นอยู่ว่า สองตัวนี้มันจะออกยังไง นะครับเนี่ย ดูถ้าจะตายเหมือนกันนะดูแล้ว อันนี้ก็แตกตาเหมือนกัน นะครับ ศัตรูของมันคืออะไรมั่ง ศัตรู เนี่ยครับ ที่ขาวๆ เพียนะครับ มองไม่ค่อยชัด เพราะเราต้องดูแลฉีดยาฉีดยาเนี่ย แค่นี้ดีดเข้าไป ส่วนดินนะครับเป็นดินที่ เรา ถมนะครับ แล้วเรามีการปรับสภาพดิน ก็เอาต้นกล้วยนี่แหละไปตั้งๆให้ได้เยอะเลย นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆต้นนะในส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับ